สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวสารช่องน้องภูมิเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งข่าวสารช่องน้องภูมินะครับ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นข่าวที่ ทุกคนส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างให้ความสนใจกันมากเลยนะครับ ในช่วงนี้ นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทในเฟสที่ 2 นั่นก็คือเฟสของผู้สูงอายุนะครับ ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลนะครับ ได้ออกมาประกาศนะครับ และคนส่วนใหญ่ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าจะมีการ จ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ในช่วงประมาณตรุษจีน แต่ข่าวนะครับยังไม่มีการออกมารายงานว่าจะมีการประกาศผล ในส่วนของแอปทางรัฐได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า จะมีการประกาศผล ในส่วนของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ผ่านแอปทางรัฐนะครับ ซึ่งจะประกาศผลในวันที่ 20 21 มกราคม พศ 2568 นี้นะครับ ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะทราบผลกันแล้วนะครับสำหรับ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ ว่าใครจะ ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติบ้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของการเตรียมตัวนะครับสำหรับท่านใดที่คิดว่าหรือมั่นใจว่าท่านจะผ่านนะครับ ก็ให้ท่านไปเตรียมตัวได้เลยนั่นก็คือการไปผูกพร้อมเพย์ กับบัญชีธนาคารนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีธนาคารไหนก็ได้นะครับ โดยที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ท่านไม่สามารถจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับที่ผูกไว้นานแล้วนะครับ ก็ให้ท่านลองไปเช็คดูนะครับ ว่า บัญชีที่ท่านผูกไว้นั้นยังใช้ได้อยู่หรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ขอให้ท่านไปจัดการกับธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ และถ้าหากท่านใดที่ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ เตรียมตัวรอรับเงินหมื่นได้เลยนะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลนะครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าจะมีการโอนจ่ายเป็นเงินสด 10,000 บาทรวดเดียวเลย ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ จะโอนได้ประมาณก่อนตรุษจีนหรือตรุษจีนนั่นก็คือประมาณวันที่ 29 มกราคม พศ 2568 นี้นั่นเองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จะได้รับเงินหมื่น ในเฟสที่ 2 ก็คือเฟสของผู้สูงอายุนี้ด้วยนะครับ และสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ